สวัสดีครับ พบกับ Newslism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงประเด็นที่น่าสนใจหลังจากที่มีแผ่นดินไหวแล้วก็ตึกสตงที่กำลังก่อสร้างอยู่ถล่มก็เรียกว่าน้ำลดตอผุดจริงๆนะครับซึ่งเขาก็มีการขุดข้อมูลอะไรต่างๆว่าบริษัทที่ร่วมก่อสร้างเนี่ยโดยเฉพาะโครงสร้างอาคารก็คือบริษัทของจีน China Railway เรียกสั้นๆนะครับว่า China Railway ซึ่ง หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้ทางฝั่งผู้สื่อข่าวของเราก็ไปดูเรื่องของบริษัทนี้ว่าเป็นยังไงปรากฏว่าหอบเอกสารหนีนะครับซึ่งจริงๆแล้วจะบอกว่าเหมือนจีนเทาก็ไม่ผิดเพราะว่าถ้าเกิดว่าตัวเองเนี่ยทำถูกต้องหรือว่าอะไรต่างๆไม่จำเป็นต้องหอบเอกสารหนีเลยนะครับโอ้โหเรียกว่าหอบเอกสารขึ้นรถปิกอัพแล้วก็ไม่รู้ว่าจับตัวกันได้หรือยังคือมันก็ค่อนข้างชัดเจนว่ามันน่าจะมีอะไร หลังจากที่มีเหตุการณ์ตึกถล่มนะครับก็อาจจะมีผู้เชี่ยวชาญก็คือตามสาขาเนี่ยอาจจะมีสถาปนิกบ้างวิศวกรบ้างหรืออะไรต่างๆมาพูดเรื่องนี้เพราะว่าผมเห็นบางเพจเขาบอกว่าจริงๆเรื่องนี้ไปโทษทางโครงสร้างอาคารก็ไม่ใช่โครงสร้างอาคารอาจจะถูกอยู่แล้วแต่ว่าด้วยความที่มันมี power crane อยู่ข้างบนแล้วมันเหวี่ยงนะครับก็เลยอาจจะทำให้พังแล้วก็คอนกรีตเนี่ยยังอาจจะยังไม่ยังความแข็งแรงอาจจะยังไม่เต็มที่เพราะว่าเพิ่งสร้างเสร็จแต่ก็มีคนมาให้เหตุผลชี้แจงเหมือนกันนะครับว่าจริงๆเขาสร้างเสร็จตั้งแต่ปี67แล้วนะแล้วทำไมตึกอื่นที่สร้างลักษณะเดียวกันเนี่ยสร้างคล้ายๆกันทำไมยังไม่พังอะไรประมาณนี้ทำไมถึงไม่พังมันก็น่าคิดเขาแล้วทางสถาปนิกท่านนั้นเขาบอกว่ามันก็เพราะว่าการก่อสร้างมันไม่เหมือนกันมันอาจจะคนละแบบกันแต่โดยรวมแล้วเขาก็บอกว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของคานด้วยทำให้ ก็คือเขาสร้างแบบไร้คานนะครับแบบคานไร้น้ำหนักหรืออะไรนี่แหละทำให้ ความแข็งแรงเนี่ยมันก็น้อยแล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของวัสดุจากจีนเพราะว่าเขาหอบหิ้ววัสดุจากจีนมาหมดเลยแล้วอย่างที่ทราบนะครับว่าจีนเนี่ยมีปัญหาเรื่องเหล็กไม่มีคุณภาพอยู่แล้วคืออะไรก็ตามที่เป็นของจีนเนี่ยมันดูไม่มีคุณภาพใช่ว่าจีนจะไม่เก่งนะครับต้องบอกว่าจีนเขาเก่งรถไฟฟ้าก็เก่งเทคโนโลยีการก่อสร้างอะไรเขาก็เก่งแต่ถ้าเกิดว่ามีปัญหาเรื่องการตัดคุณภาพวัสดุก็คือลดเกรดของตัวเองลงเนี่ยมันก็พังอยู่แล้วถ้าสมมติว่า ใช้เกรดดีๆเลยใช้เกรดดีๆเลยนะครับแล้วก็เทคโนโลยีการก่อสร้างนี้มันต้องออกมาดีแต่ว่าบังเอิญว่าเป็นจีนเทานะครับพอจีนเทาเขาก็หวังจะเอากำไรเยอะๆหวังจะเอากำไรเยอะๆเลยนะครับก็เลยตัดคุณภาพไปยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่างรถไฟฟ้าเนี่ยจริงๆรถไฟฟ้าจีนต้องบอกว่าดีแต่ว่าที่หลายคนยังไม่กล้าใช้ก็คือเคลมแล้วนานมากๆกว่าจะได้ของเนี่ยมันก็ช้าแล้วก็วัสดุการประกอบเนี่ยก็ไม่ดีอีกต่างหากมันก็มีหลายๆอย่างซึ่งถ้าเกิดว่าเขาใช้คุณภาพดีๆวัสดุคุณภาพดีๆแล้วก็เคลมได้ไวก็คืออะไรเนี่ยไม่ต้องรอนานอะไรแบบนี้ราคาเขาก็จะแพงขึ้นพอแพงขึ้นก็อาจจะขายกับทางแข่งกับทางญี่ปุ่นยากนี่ก็เป็นเหตุผลแต่ว่าเรื่องรถไฟฟ้านี่ต้องยกให้จีนเขาจริงๆซึ่งแน่นอนนะครับว่าพอเรื่อง ก็พูดถึงเรื่องตึกนี่แหละครับที่ถล่มก็คือกลายเป็นว่าเรื่องของเหล็กที่ไม่ได้คุณภาพเนี่ยทางฝั่งจีนจริงๆเลยเขาก็ต่อต้านเรื่องนี้เหมือนกันซึ่งพูดง่ายๆว่าพอบริษัทลักษณะแบบนี้พวกแบบนี้ ไม่สามารถก่อสร้างในจีนได้ก็ มายังประเทศอาเซียนนี่แหละที่มันสามารถคอร์รัปชันหรือว่าจ่ายใต้โต๊ะได้ก็เลยกลายเป็นว่านี่ก็น่าจะเป็นกลุ่มจีนเทาเหมือนกัน ภาพนี้นะครับทางเพจ Facebook CSILA เขาก็มีการลงไว้ว่านี่คือสำนักงานของ China Railway เป็นห้องแถวเป็นตึกพาณิชย์ธรรมดาธรรมดาไม่ได้ว่าตึกใหญ่ดูสวยหรูเลยมันก็ทำให้เห็นชัดเจนนะครับว่าความน่าเชื่อถือจริงๆแล้วมันไม่มีตั้งแต่แรกแล้วทำไมถึงได้งานประมูลอันนี้ก็นั่นแหละครับผมมันก็ต้องดูที่ราชการไทยด้วยว่า ไปรับอะไรแบบนี้คือการที่ทางจีนมาแบบว่าเป็นจีนเทาแต่ถ้าเกิดว่าเขาจะหลอกเราหรือว่าอะไรได้สำเร็จหรือเปล่าก็ต้องดูที่ฝั่งไทยด้วยว่ามีไทยเทาหรือเปล่าคือพอจ่ายแล้วเรารับเนี่ยมันก็เลยพังเลยนะครับถ้าเกิดว่าเขาอยากจ่ายแต่ว่าเราไม่รับมันก็ไม่เกิดโครงการนี้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็พูดกันว่า <laughs> ก็ในโซเชียลเขาพูดกันนะครับว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ล่าช้าเนี่ยถ้าสมมติไม่ได้ล่าช้านะคงมีคนอยู่เต็มตึกแล้วก็เวลาโดนแผ่นดินไหวเนี่ยน่าจะเรียกได้ว่าเสียชีวิตแล้วก็จะสูญเสียกันอีกเยอะ นอกจากนี้ทาง CSILA ก็ยังได้กล่าวถึงคนไทยคนหนึ่งที่ เป็นผู้ถือหุ้นของทาง China Railway ถึง 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ครับแล้วพอไปดูประวัติต้องบอกว่าน่างงมากๆเพราะว่าเขาดูเป็นบุคคลธรรมดาจริงหลายก็เลยมีการตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะจะเป็นนอมินีหรือเปล่า เขาก็บอกว่านี่คือโฉมหน้าโสพล มีชัยผู้ถือหุ้นใหญ่ 40.8% ของบริษัท China Railway Number 10 ประเทศไทยบริษัทที่รับเหมาสร้างอาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินซึ่งพังถล่มลงมาหลังแผ่นดินไหวหลายคนอาจคาดว่าเขาเป็นวิศวกรเขาน่าจะเป็นวิศวกรระดับสูงหรือผู้เชี่ยวชาญด้านโครงสร้างแต่ความจริงแล้วโสพลก็เคยเป็นแค่พนักงานทั่วไปเป็นคนเก่าแก่ของบริษัทขายยางรถยนต์และล้อแม็กเท่านั้นถ้าโสพลมีชัยแค่ถูกใช้เป็นนอมินีให้ต่างชาติถือหุ้นแทนความผิดอาจไม่ได้อยู่ที่เขาแต่ต้องไปดูว่าใครเป็นคนวางเกมใครเห็นผลประโยชน์ใครใช้ชื่อคนไทยบังหน้าเพื่อครอบงำกิจกรรมฝากสื่อหลักครับและทุกคนที่รักความยุติธรรมช่วยกันติดต่อด้วยอันนี้แหละครับน่าสนใจว่าใครเป็นนอมินี แล้วดูบริษัทของ China Railway นะครับเป็นตึกแถวธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเอง ซึ่ง ตึกแถวเนี่ยนะครับได้รับงานก่อสร้างจากภาครัฐระดับล้านอย่างอาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน เริ่มแรกคิดว่าจะหรูหรานะครับแต่ว่าไม่ใช่เลยตามนี้ ดูแล้วครับว่ามันแปลกๆหรือเปล่ามันต้องมีอะไรแล้วก็ไปรับได้ยังไงเขาถึงบอกว่าให้สำนักให้สตงเนี่ยตรวจตัวเองก่อนนะครับมันไม่ได้ซื่อสัตย์หรือว่าไม่ดูสุจริตอยู่แล้ว แน่นอนนะครับว่าอย่างที่ผมบอกว่าเราสามารถมองบริษัท China Railway เนี่ยเป็นจีนเทาได้เลยเพราะว่าพอเกิดเรื่องปุ๊บลบคลิปโครงการหรือว่าอะไรต่างๆแถมหอบเอกสารหนีด้วยแล้วก็ลักษณะการใช้ถ้าเกิดว่า พวกมาตรฐานพวกวัสดุก่อสร้างมันไม่ได้มาตรฐานจริงนะอย่างพวกเหล็กเส้นหรือว่าอะไรต่างๆนานาพวกคานเหล็กหรืออะไรแบบนี้มันไม่ได้มาตรฐานเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าลักษณะแบบนี้ทางจีนเขาก็ไม่ให้ก่อสร้างเหมือนกันก็เลยเหมือนมาลงที่ทางประเทศอาเซียนนี่ครับเราก็ไม่รู้ว่าตึกไหนบ้างที่สร้างในลักษณะแบบนี้ก็ถ้าตรวจโครงสร้างก็คงจะรู้เพราะว่าซากตึกมันถล่มมาแล้วเราเห็นเหล็กแล้วล่ะลองเอาเหล็กหรืออะไรต่างๆที่จากซากเนี่ยลองไปตรวจดูก็จะรู้นะครับว่าคุณภาพเป็นยังไง ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ